แล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Puppet Team ไปเลย เอาละมึงลองกด ลองมึง <laughs> ลองกดเดินดิ
อ่ะ
อ่ะแล้วกูก็กด
มึงก็เดินดิ
เว้ย
ไอ้คนกดอะไรนะ
กู
กดอาร์ปะ
เออกด R กด R มันต้องกดพร้อมกันว่าถ้ากด
เออ
R
ใช่ใช่ใช่อะไร
พร้อมกันนะ
อันหนึ่งไอชีสไอ กูจะเดินแล้วนะ
โอเค อ่ะมึงเดินกัน
มึงหมุนกล้องมาตรงๆก่อน มึงอะ
หมุนกล้องตรงๆคือทางไหนวะเนี่ย
อ๋อควบคุมอ๋อคือเราลากแขนได้ด้วย
หน้าแขนคือกดอะไรอ่ะ
กดคลิกซ้ายคลิกซ้ายค้างเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
ฮัลโหล อานานะ
อ่า
มึงจะบิดหาพ่อมึงเหรอ ไม่ไม่คือมึงคือมึงหันให้มันตรงๆได้ไหม
มันหันกูหันพยายามแล้วมันทำไม่ได้มันกดอะไรหันให้มันตรงวะเนี่ย
เนี่ยมึงหันเนี่ยมึงหันมาทางเนี่ยมึงลากแขนซ้ายแขนขวามึงมาหากูเนี่ย
ลากแขนขวา
หันนะดิ เออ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 นั่นแหละนั่นแหละอ่า อ่ะเดิน
อ่ะ
อ่านี่นี่ อ่ะเดินตะแคงก็ได้เป็นปูเป็นปูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อ่ะลีลีลี ลียัง
อ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาดีแล้วดีแล้วอ่ะกูจะเดินข้างๆนะ กด A แล้วเอามึงกด D
กดดี
เฮ้ยทำไมมัน
อ้าว
<laughs> มึงกด A มาก็ได้
โอเคอ่ะ
อ่า กดอ่าโอเคโอเค โอเคโอเคมึงกด
อ่ากดละ
มึงถอยหลังมาหน่อยมึงถอยหลังมาหน่อย
แม่งติด มันติดอ่ะ ถอยแล้วถอย
เหี้ยแม่งไม่ได้ผ่านแล้วก็เหี้ยตรงเนี้ย เออแล้วมันหันยังไงวะหรือต้องหันด้วยตัวเอง เอามึงเอาตีนมึงอะ
อ่ะฮะ
ตีนข้างมึงอะ
ตีนกูคือด้านไหนวะคือข้างขวาหรือข้างซ้ายวะตีนกูอ่ะ
บิดมาทางกูดิ ตีนมึงข้างขวาตีนกูข้างซ้าย
กูกดทีเดียวเองนะ อ่ะแล้วนี่กูว่าจะทำ
เอามึงลองเดินมา
อ่ะ อ่ะอ่ะ
อ่าเดินมา มึงอะเดินมาเออนี่นี่กูหันให้กูหันให้กูหันให้มึง
เออเออเออ
อ่าเดินมา
ไอ้สัส
เออถอยหลังก็ได้อะเนี่ยถอยหลัง อะถอยโอ้ยควายเอ้ย
กูทำอะไรผิดเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่านี่มึงเดินนะเดินมาค่อยๆเดิน
ฮะ
แล้วค่อยๆเดินไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นอะอ่าเดินมาค่อยๆค่อยๆกูก็ค่อยๆ อึ๊บเออ
เฮ้ยเฮ้ย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ขวานิดนึงอ่าเออ
อ่านี่มึงถอยลงมา
อ่านี่นี่นี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ นี่นี่
เอ้ย
เอ้ยลงบันไดแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ ย ไงต่อ
อ่าอ่า ถอยถอยถอย มึงอย่าบิดตัวดิ มึงกดคลิกขวาค้างอย่างเดียว
อืม
อะถอยมึงอะถอย อ่ะ
ฮะ กูก็ต่อยปกติของกูมันสะดุดอากาศเหรอ
หรือว่ามันห้ามเดินพร้อมกันวะ
ไม่รู้
เอาเราเอางี้เราลองพร้อมกันนะเราลองเดินพร้อมกันอ่ะหนึ่งสองสาม นี่ไงจริงด้วย
เออจริงด้วยไอ้เหี้ย
โอเคเราได้ทิกแล้ว เราต้องคุยกันนะว่าใครจะกด
โอเค
อ่ะกูจะเอาขากูลงไปก่อนแล้วมึงก็ตามอ่ะ
อ่ะ
อ่ะกูนะ
เออมึงอะ
มึงพอแล้วบอกไง
เออกูปล่อยแล้วปล่อยแล้ว ปล่อยยัง
อ่ะกูปล่อยแล้ว
เอ้ายัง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  ปล่อยแล้ว
ไอ้สัตว์เป็นยาซะด้วยไอ้เหี้ย โอเคโอเคกูปล่อยแล้วกูปล่อยแล้ว
<laughs> โอเค
โอเค อ่ากูปล่อยแล้ว
ทีนี้เราลองหมุนไหมเออเดี๋ยวไปอีกก้าวหนึ่งก็ได้
อ่า โอเคก็กูจะหมุนนะ
โอเค
มึงปล่อยยัง
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
โอเคกูพอแล้ว เดี๋ยวมึง
กู
มึงพอก่อนไหมมึงพอก่อน
พอ พอแล้วพอแล้วมึงเดิน
โอเคกูพอแล้ว
ทากู
โอเคโอเคโอเค
อ่ะทีนี้หมุน
โอเคโอเค
ลองหมุนตัวไปฝั่งนู้น
มึง มึงหมุนมึงตัวมึงหมุนเป็นดิสโก้อะไรเงี้ย มึงขามึงอะหมุนอยู่เปล่าวะ
ไม่รู้
ลอง มึงลองเอมาทางกูดิ โอเคโอเค อยู่ในไอ้สัสตัวอ่อนชิบหายเฮ้ย
ปล่อยปล่อยแล้ว
โอเคโอเคกูจะถอยหลัง
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคกูจะมาดี
เออ
อ่าแล้วมึงก็ไปเอ
เอไม่ได้แล้ว
ปล่อยแล้ว
ต้องถอยหลังแล้วก็กดดี
ก็จะเดินถอยหลังเลยเนี่ย
ไอ้เคียมันต้องหมุนไงวะ หรือมันต้องหมุนกล้องก่อนเหรอ
อ่ะเราหมุนกล้องไปทางข้างหน้าดู
หมุนมึงหมุนแล้วใช่ไหม
กูหมุนแล้วกูกำลังบังคับอยู่แป๊บนึงนะ โอเคกูหันเฮ้ยเฮ้ยกูว่าใช่ไอ้ชัย
อ๋อ
โอเคกูพอแล้วเอามึงมา
ต้องหมุน
มึงลองแก้ปัญหาของมึงดูเออนี่ไง
แล้วก็กด
เอามึงลองดู
แล้วก็กดอะไรวะ
ลอง อะไรสักอย่างหนึงอะลองเดินเดินมา
เอ้า
ไอ้ที่เราโชว์เทพมาเราเดินกลับหลังเนี่ย เออมาเราถอยแล้ว
อ่ามึงกด
อ่ะถอยแล้ว
อ่าตามมึง
อ่ะ อ่ะตามมึง กูกดผิด กูบอกเริ่มใหม่โอเค พอยัง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เชี่ย เดมแต่แต่เดมแต่เดม
ตายแม่งเลย
หนึ่งเอา โอเค เราเดินผ่านว่า
หันไปดูดิ
โอ้โหแล้วทางข้างหน้าโคตรเชี่ยเลยมึงดูดิ แต่เราเดินเลาะไปได้นะ โอเค
อ่า
โอเค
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 Grab Y ว่ะ โอเค
เห็นไหมเห็นไหมมันจะมีทางเล็กๆอยู่อะ
อ่า
เออโอเคได้เดินละมึงค่อยๆเลาะมานะ
เอ้า
เกาเฮียอะไรวะ
มึงไม่ได้กดใช่ไหมเมื่อกี้
ทำไม
กูก็ไม่ได้กดเอ้ยกูกดแต่มึงไม่ได้กดเอ้ยเอ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้
save แล้ว save แล้ว
อะ
อ่ะ
แป๊บนึง เอ้าไอ้เหี้ยโอ้โหโดนสเก็ตบอร์ดไม่ได้
อ่ะ เหยียบ ไอ้สัสเอ้ยต้องยังไงน่ะ
นั่นสิ
ไอ้เหี้ยตาย20 ครั้งแล้วกูเพิ่งเห็น อ๋อ ไอ้คิวล่างขวามันก็บอกอยู่กด
คือ ฮะ
Q กับ E เพื่อ rotate
อ้าวไอ้สัตว์อ๋อนี่ไง
เออ
โอ้ควายตั้งนานเออนี่นี่นี่
ไอ้เหี้ย
เออหัน
ไอ้โง่ตั้งนานไอ้สัตว์มีบอกก็ไม่อ่านไอ้เหี้ย เราทำอะไรอยู่อะ
ควายแท้ๆกู โอเค เอา อ่ะ เชี่ยแม่งไปยังไง
แป๊บแป๊บอย่าเพิ่งไงอย่าเพิ่งไง โอเค
ไปยังไงเนี่ย
เราต้องกระโดดพร้อมกันนะดิ
โอเคนะ
เรากระโดดประเด็นไม่ประเด็นคือถ้าเรากระโดดอ่ะ
24
เราต้องกดเดินไหม
อืม
หรือมันกระโดดแล้วมันจะไป
มันบอกแค่ spacebar
งั้นก็ลองแค่
บอกแค่ spacebar
spacebar ก่อน
เอานะสามสองหนึ่ง อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาไปด้านซ้ายก่อนไหม
ได้ได้ได้เราต้อง
ไอ
rotate
ไอหินตรงกลาง rotate มันต้อ
อ่าโอเคโอเคแป๊บนึงนะ
งกดพร้อมกันปะวะ
โอเคโอเคเอามึงเอาขามึงอะมานิดนึง
แป๊บนะ
มาข้างหน้านิดนึง
แป๊บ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  โอเค
โอเค
เฮ้ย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 
เอา พร้อมนะ
นะฮะ
พร้อมนะ สามสองหนึ่ง
เฮ้ย
ชี้
มันต้องกดรัวๆเว้ย
โอเคแล้ว โอเคโอเค
ทีนี้ rotate ไปด้านขวา
โอเคกด E เออโอเคกูจะเอาขากูไปนะ
อ่า <coughs> เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย
ไอ้เหี้ย
แล้วก็กูก้าว ปึ๊บ นี่นับเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
อ๋อโอเคโอเค
สามสองหนึ่ง
เอ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ เอาขามึง
ขากู
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะโอเค กูค้ำยันตรงนี้แล้วมึงแค่ยกขึ้นมา
<coughs> โอเคนะกู
กด S
เฮ้ยไอ้ยู
เฮ้ย โอเค
เอา
เดินตรงเลย
เอาอีกกึกนึงให้มันตรงๆนะ
เอาไอ้ สัตว์เอ้ย กูจะกดทำไมแล้วบอกให้กูกึกนึง
ไม่หมายถึงกูเนี่ย
เอาไอ้ เอา
เอาอะไรเอาอะไร
เออมันกด R ใหม่กด R ใหม่
อ่ะกดละ
เพราะว่ามันบั๊กอ่ะงั้นเอาใหม่
กูก็เดินก่อนนะ กูนะกูนะกูนะ
อ่า
หนึ่ง ไกลไปไหมเฮ้ยได้ได้ได้
ได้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 
มา
สอง กดเลย อึ๊บโอเค
เอ้ย สายซ้ายซ้ายซ้าย คิวคิวคิว
ตายตาย คิวคิวโอเค มึงขามึงขามึงนิดนึง
แป๊บนะ กูกดนะ
เออ
โอเค
เจกูนิดนึงนะ
อ่า
โอเค พร้อมยัง
อ่า
หนึ่งสองสาม
อึ๊บ
โอเค
เอ้ยไกลกว่าตาก่อนนะหมายถึงว่าไกลจากขอบอะ ได้อยู่ได้
โอเคกด E กด E โอเคมึงนำเลยไม่ไม่ไม่
เอาไงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเองกูขอก่อน
ไม่เน้นเอ็น
โอเคได้ละ A A ละเรียบร้อยเรียบร้อย
โอเค กูนะ
เดี๋ยวมึงเออ
โอเค
พร้อมยัง
เอาเลย มา
ไป
เฮ้ยเอา
เฮ้ยไอ้เหี้ยเลย
เอาละโอ้ยกูต้องเผื่อขนาดไหนเนี่ย
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
สอง สอง
วัน
two
วัน
two เฮ้ยใกล้ละ
โอเคเดิน โอเคกูเดินไปข้างหน้าหนึ่ง
โอเค สอง
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไอ้ทีมึงห่างมึงห่างเกินมึงขยับมาหน่อย
เอา แล้วนะเรากูเหยียบซ้ายนิดนึง <coughs> เฮ้ยพร้อมละ
โอเค พร้อม หนึ่งสองสาม
<coughs> เฮ้ย
โอเค
ได้ คิวคิวคิว
อะโอ เคได้ละ
โอเค
กูจะก้าวก่อนนะ
โอเค
อะกูชี้แป๊บนึงโอเคหนึ่ง
อู้ สอง น่าจะได้เนาะ
โอเคงั้นโดดเลยสามสองหนึ่ง
ปุ๊บ
โอเค
อันนี้
กด E กด E
อันนี้จำไว้นะเราหมุนเสร็จปุ๊บเราต้องถอยหลังก่อน
ได้ เดี๋ยวขากูแป๊บนึง
เออเอาขามันก่อนนะอันนี้นี่
อ่านะเรียบร้อย
เดี๋ยวกูถอยก่อน
โอเค
โอเคตามมึง
พร้อมนะ
มันจะไม่เลยใช่ไหม
ไม่น่าหรอกมั้ง
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
เอ้ยโอ้ยพอดีไอ้เหี้ยเกือบ
เอ้ย หมุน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 
กดคิวกดคิว โอเคกูก่อนนะกูก่อนนะ
อ่ะ
อันหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูก่อนกูก่อน
เออ
ทีนี้ตามเอ้ยต้องหมุนก่อนไหม
เอา
หรือโดดได้เลยวะ
หมุนหมุน เออหรือไปโดดได้เลยหรือโดดโดดข้างๆเนี่ย
เออมึงลองหันหน้าให้มันตรงฝั่งนู้นดิ กด E กด E
กดอีกดอีอยู่
ปึ๊บอ่ะ แล้วก็ก้าวไปนิดนึง
แล้วก็เดินไปนิดนึง โอเคมึงอ่ะ
โอเค
โอเคพร้อมยัง
อ่ะ
หนึ่งสองสาม เอ้ย
ครั้งแรกว่ะครั้งแรกของโลก
ไอ้เหี้ย
แล้วไงต่อ
ไอ้เหี้ยมากูนำ
อ่ะ
อ่ะหนึ่ง
สอง
หนึ่ง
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 สอง
มันต้องไปทางขวาวะโอ้ยสัตว์เดี๋ยวเราดูระยะก่อนไอ้ยว่าเออเยื้องเยื้องมันไม่ถึงเว้ยเราอยู่เยื้องซ้ายไว้
อืม
อันหนึ่ง ไอ้เหี้ยเจ้า
สลัด ฮะ
โอ้โห
ฮะ มึงไม่ save ให้กูหน่อยเหรอ
ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โหจังไกลเลย
ไอ้เหี้ย มึงควร save ให้กูได้แล้วนะตรงนั้นอ่ะ
เอานะเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
สอง
อันหนึ่ง
สอง
หนึ่ง
สอง
โอเคหนึ่ง โอ้ยก้าวเกิดไปยัง
กูไม่ใช่มันนิดเดียวเองไหนเอ้า มึงอย่าบอกนะ
โอ้โห
ไม่เกมเฮียนี่สัส จะเอายังไงกับกูไอ้จี
ไปเหี้ยเปลี่ยนเกม
เออไอ้กูไม่เล่นแม่งแล้วไอ้เกมหัวคุย ทำมาให้พ่อให้แม่มึงเล่นแหละไอ้ ลาก่อน เกมหัวคุย